สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับพ่อใหญ่
สวัสดีครับ
นี่พ่อใหญ่สายเสียบ้ามา มึงนะครับผมวิธีการ จัดการนะครับเนาะ วิธีการพ่นยาฆ่าแมลงนะครับฆ่าเห็บฆ่าหมัดในของงัวของควายนะครับเนาะ เพราะว่าช่วงนี้นะครับผมกับในโซนศรีสะเกษนะครับผมก็มีการแพร่ระบาดของโรคลัมปีสกินนะครับเนาะโรคทางงัวนะพี่น้องครับนะครับ พ่อใหญ่ใส่ยาอย่างนี้พ่อใหญ่
ใส่ผัดใส่ผัด
ใส่พัดนะครับผม มันคืออย่างพ่อใหญ่ใส่พัด
ใส่ผัด25
มันคืออย่างยาอย่าง
หญ้าคาเห็บคาเหลือ
ขาเห็บ
ตาแมลง
นะครับพี่น้องครับ
คายุ่งคาเรืองนั่นละ
มาแล้วนี่เป็นพระหาน้ำหลวงเนาะพ่อใหญ่เนาะ
แม่น
พระเฮาจะเป็นเมืองพ่อใหญ่ทาและสียาครับพี่น้องครับ นี่บอกว่าขวดนี่บ่
นี่ละนะนี่คือว่าใส่ผัด
ไปแล้วครับใส่พัดนะครับ
นี่
25 EC นะครับ
นี่ละพูด
ต้องพ่นสมือบ่พอหรือว่าพ่นยังไง
บ่อาทิตย์หนึ่งพ่นเทื่อนึงก็ได้
อาทิตย์หนึ่งพ่นเทื่อนึง
แม่น พ่นอยู่ใน คอกมันบ่เป็นอันตรายต่องัวต่อหยัง
อ๋อคือว่าบ่มีผลต่องัวเนาะ
พ่นใส่ บ่เป็นหยัง
นะครับ
พ่นใส่โต้ใส่ต้นมันได้หมดนี่ พ่นไปในคอก
มันจะต้องดูแลรักษานะพอเนาะ
รักษานี่
เป็นมาตรการป้องกันชนิดนั้นนะพี่น้องเนาะ
พ่น
นะครับ
ไล่แมงวันไล่เหลือกไล่แมลงทุกอย่างน่ะ
พอโรคลัมปีสกินนี่มัน มีปัญหานำเชื้อก็คือพวกแมลงนะพอเนาะ
แม่น
ฉีดอาทิตย์ละเทื่อแล้วระวังนะครับแล้วก็ นอกจากฉีดยาแล้วพอเห็นอย่างอีเนี่ยนี่มาตรการป้องกัน
ทำความสะอาดคอกให้มันดีตื่นขึ้นมาก็ต้องกวาดขี้กวาดหยังมัน
เมียนคอกเมียนหยังนะวะ
เมียนคอกให้มันสะอาด นี่ เมียนคอกให้มันสะอาดบัดมันก็บ่สกปรก แล้วเราก็พ่นยาใส่ไว้ นะพ่อก็พ่นจังซี่ละซุมื้อ
นะครับพี่น้องครับ
เนี่ยแต่ถ้าเราอยากพ่นดอกเขาสั่งว่าให้พ่นอาทิตย์นึงเทื่อนึงอยากพ่นซุมื้อก็พ่น
แล้วแต่เฮานะ
แล้วแต่ถ้าเฮา
ถ้าเฮางบหลายก็พ่นซุมื้อ
แม่นนี่สีใส่โต้งัวนี่ก็ได้นี่มันบ่เป็นอันตราย
งัวพอยังอยู่รอดปลอดภัยเด้เนาะ
แม่น
นะครับยังบ่ทันมีอาการหยังนะครับ
ยังบ่ แม่นก็ใส่ยานี่ล่ะพ่นใส่ผ้านี่ล่ะพ่น
ก็ ดูแลกันไปนะครับพี่น้องครับ ฉีดไปเรื่อยๆรอบๆบ่พ่อ
แม่น บริเวณรอบๆคอกนี่ล่ะ พ่นไปเลาะนี่ หัวเลาะหยังฉีดบริเวณ มันนั่นใส่แล้วเราพ่นไว้ฉีดใส่โต้งัวโต้หยังก็ได้ มันบ่ได้เป็นอันตรายต่อสัตว์
เอาพี่น้องครับซอยกันเมืองเด้อครับเด้อช่วงนี้ก็ ถ้าเป็นไปได้ก็งดการซื้อขายไปก่อนเนาะครับเนาะ
แม่น
งดการขนย้ายเคลื่อนย้ายพี่น้องครับหรือว่าถ้ามันจะเป็นอย่างนี้นะครับเนาะก็ต้อง เฮ็ดเรื่องขอทางกรมปศุสัตว์พอเนาะ
แม่น
เคลื่อนย้ายสัตว์นะครับผมเพิ่นก็ว่าบ่ได้ห้าม 100% นะครับ บางพื้นที่ก็ยังขนย้ายได้อยู่นะครับผมแต่ก็ถ้าบ่จำเป็นก็บ่ต้องขนนะพี่น้องเนาะนะครับซอยๆกันพี่น้องครับเพราะโรคระบาดนี่ก็ มันก็มาในช่วงโควิดนะพอเนาะ
แม่น
ทั้งโรคคนทั้งโรคพี่น้องครับอันตรายนะครับผม
ฉีดป้องกันไว้นี่พ่นไปโลด
นะครับ เอาไว้ให้โรคมันซาก่อนจะค่อย ซื้อขายกันไหมนะพ่อเนาะ
แม่น
เอาพ่อเพิ่นเลือก
ตาจะค่อยมานี่
นะครับผมเป็นอีกแนวเป็นอีกทางเลือกนะครับเนาะลอกมาหามาใส่พี่น้องครับยาเนี่ยนะครับผม ไซพัส250 EC นะครับ
พ่นไป
เป็นยาใส่ไล่แมลงนะครับพวกแมลงพวกเห็บ
มาแรง
พวกมัดพวก
พวกเห็บพวกอันนี้นี่ละ
ที่อยู่ในของงัวของควายนะครับเนาะ
พ่นใส่คอ แต่ว่าอย่าให้มันถือตาได้เขาว่ามันถือตางัว
บ่อยถือตั้งงัวพอเนาะ
พ่นใส่โตใส่หยังนี่ได้
มันป้องกันได้ ในระดับหนึ่งอยู่นะพอเนาะ
แม่นแม่นป้องกันได้ มันก็บ่มีแมงเห็นบ่ของมันก็
ครับ
แมงก็บ่มี พอถ้าเฮาได้พ่นตัวนี้ใส่ไว้ ก็บ่มีแมลง
หนึ่งก็คือ ดูแลรักษาของงัวให้สะอาดอยู่เสมอนะครับสองก็คือฉีดยาไล่พวกแมลงนะครับเนาะ
แม่น ไล่พวกแมลง
ไล่พวกแมลง แล้วพ่อได้ฉีดวัคซีนงัวยังนี่ยังหรือจะใหญ่
ก็เอาอันนี้ก็ฉีดแล้วละ
วัคซีนฉีดแล้ว
แม่น
นะครับวัคซีนป้องกันนะพ่อเนาะ
เออต้องเอาป้องกันไว้
ส่วนเรื่องวัคซีนก็ลองพี่น้องก็ลองติดต่อหมอพื้นที่มานะครับเด้อ
แม่นหมอในพื้นที่นั่นล่ะฉีดวัคซีน
ครับ หมอแต่ละพื้นที่ถามเพิ่นมีวัคซีนเนาะครับเนาะ ลองถามเพิ่นนุ่งพี่น้องครับ โอ้ยงัวงามๆบัดนี้อย่าให้ป่วยให้ไข้เด้อพี่น้องเอ้ย นะครับบ่าวหนุ่มเห็นงัวหลายๆตัวแล้วนะครับเนาะ งัวงามๆนะครับเนาะติดลัมปีสกินพี่น้องครับเปต้าซิโตนเพิ่นนะครับเนาะ นะครับ
รักษาดี พ่นงัวตัวนึงมันยืนมันพ่นดีนี่พ่นใส่ขาใส่ตีนใส่คอมัน
อ้วนคือกันพ่อเนาะ
อืม
โอ้ยอีน้อยมันก็งามเหมือนกันเด้อพ่ออีน้อย
อืม
เนี่ยพี่น้อง
โอ้กำลังหมดตัวอยู่
เห็นว่าหันจะจอยนะครับเนาะ
บัดนี้งามแน่
โอ้เนื้อหนังผู้เดียวเนื้อหนังกันหมดแล้วนะครับเนาะเอาพี่น้องครับเอาไว้ข้อวิเอาไว้ให้โลกซ่าด้วยครับเนาะคอยมาเมืองขวาเพิ่นนะครับ
มาและล่ะบัด ลูกซ่าจะค่อยมาเบิ่ง
นะครับ
แต่ว่ามันบ่มีลูกดอก นี่ รักษาได้ดีแล้วก็พ่นใส่ลำต้นมันนี่ แม่งก็สิบ่กัดมัน
เดี๋ยวนั้นพอเนาะ
เออทำความสะอาดมันให้ดี
ความสะอาดนะครับ
อืม
พอแต่ว่าพอยังไม่ได้กั้งหมูนี่เนาะบ่ทันได้แอม
บ่
เป็นหยังพ่อ
บ่กล้ามันก็บ่เป็นหยังดอกแต่ว่าให้รักษาให้ฉีดแมงให้มัน
เนี่ยมาแลนี่ซุ้มไฟซุ้มยังอยู่บ่
บ่ต้องไปสุมก็ได้เออมันก็ไปสุมมันก็สิ
บ่ต้องซุ้ม เปิด ได้ไฟเอาบ่
เออเปิดไฟเอา กับพ่นยานี่แค่นี้ก็แล้ว
มันก็แล้วแต่ แนวทางของไฟของมันเนาะ
แม่นเนี่ยเป็นแนวทางของไผของมัน
นะครับแต่สิ่งสำคัญคือเฮ็ดให้ของมันสะอาดนะครับผม
เฮ็ดให้ของมันสะอาด
เฮ็ดให้ของสะอาดแล้วก็พยายามกำจัดพวกแมลงพวกเห็บพวกหมัดนะครับเนาะ
แม่นแม่น
นะครับนี่ก็เป็นอีกวิธีนึงพี่น้องครับลองนะครับลองซอยๆกันมือนะครับผม
ลองเฮ็ดเบิ่ง ฉีดอ้อมคอกอ้อมหยังนี่ล่ะ
ผมกับบอกมีข้อมูลเรื่องนี้นะพี่น้องครับ <laughs> เมืองผู้ ถ้าบ่เลี้ยงงัวอีหลีก็บ่ฮู้เนาะพี่น้องครับต้อง
แม่น
ให้ผู้เพิ่นเลี้ยงงัวเองเพิ่นดูแลเองนะครับเนาะ
เลี้ยงงัวกับเฮาก็ดูแลมันให้ดี
ครับ
ฉีดแมงฉีดหยังไว้กันไว้ป้องกันไว้ สะอาดดีหาแมง สิมาบินก็บ่มีได้น่ะ
<laughs> แม่นอยู่พี่น้องครับ
เห็นบ่
แป้นเจ็ดเปิ้น
แป้น ฉีดกันไว้ที่นี่ยามค่ำมาพอก็ฉีดรอบป่ารอบหยังไปรอบข้างคอก ฉีดอ้อมเบิดดิน ไปรอบข้างคอกข้างหยังนี่
ครับพี่น้องครับ
แล้วเอาป้องกันไว้
ขอบคุณที่เขามารับชมนะพี่น้องครับรับชมติดตามนะครับนอกมือนี้ก็มาเมืองพญายซ้ายแล้วครับแล้วมาเมียนคอกนะครับ
เมียนคอกนี่
ก็เป็นแนวทางความหูนะครับสำหรับมือใหม่เลี้ยงงัวยัง จับจุดนะครับหาทางมาถือว่าสิเฮ็ดจะได้กับงัวดีนะครับเพราะผู้ละคนก็วิตก ตื่นตระหนกนะครับเนาะนะครับ พี่น้องบ่ต้องตื่นตกใจนะครับเนาะมันเป็นโรคระบาดมันก็เป็นธรรมดาของสัตว์เลี้ยงนะครับผม
มันเป็นเรื่องของระบาดของมันตามธรรมชาติ
ให้เฮารับมือนะครับหาความรู้นะครับปรึกษาหมอนะครับปรึกษาหมอ ปรึกษาหมอใกล้ๆบ้านนะครับหมอในชุมชนนะครับเนาะนะครับพอโรคลัมปีสกินนี่มันก็จะเกิดจาก การขนย้ายสัตว์เข้ามาในพื้นที่ที่มีเชื้อพาหะนำโรคนะครับผมแล้วก็ติดต่อจากทางแมลงนะครับเนาะส่วนหลายนะครับผม
มาหาเอามาแลก
นะครับเฮาก็กำจัดแมลงนะครับให้มัน
ใส่ขาใส่หยังไว้
สะอาดสะอาดนะครับเนาะ
ขาได้ ใส่ขาใส่หยัง
ครับพี่น้องครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับผมขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับพี่น้องครับ
แม่นบ่